ย้อนรอยพายุแฮเรียต มฤตยูถล่มตะลุมพุก สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน โดยเมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พายุโซนร้อนแฮเรียต พัดขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นยังคงเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ แหลมตะลุมพุก เป็นชุมชนหนึ่งที่ถือว่าเจริญมากในสมัยนั้น มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย ทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่มีคนต่างจังหวัดมักจะมาแวะเวียนพักผ่อนหย่อนใจ ลักษณะพื้นที่ของแหลมตะลุมพุก คือแผ่นดินเล็กๆ ที่ยื่นออกไปในทะเล เมื่อถูกพายุซัดเข้าใส่ จะมีความรุนแรงมากกว่าพื้นแผ่นดินริมทะเลทั่วไปหลายเท่าตัว พายุโซนร้อนแฮเรียต เริ่มก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้ตอนล่าง นอกชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก เข้ามาในอ่าวไทย และทวีความรุนแรง ขึ้นเป็นพายุโซนร้อนนอกชายฝั่งจังหวัดสงขลา จากนั้นก็เปลี่ยนทิศทางมายังจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศไทย ในตอนค่ำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ที่แหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยความเร็วสูงสุด เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นพายุก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน เคลื่อนตัวผ่านจังหวัดกระบี่ ภูเก็ต และพังงา ลงสู่ทะเลอันดามันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ก่อนจะสลายไปในอ่าวเบงกอล ใกล้กับบังคลาเทศ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม จากคำบอกเล่าของชาวบ้านเล่าว่า ก่อนพายุขึ้นฝั่ง ได้เกิดลมงวงช้างขึ้นหลายสาย ตั้งแต่ตอน สิบหก นาฬิกา แรงลมพัดบ้านเรือนจนโยกคอน และหลังคาหลุดปลิวไปทั่วทั้งเมือง เกิดคลื่นยักษ์พัดเข้าใส่แหลมตะลุมพุก จนหมู่บ้านที่มีอยู่หลายร้อยหลังคาเรือน เหลืออยู่เพียงห้าหลังเท่านั้น จากนั้นฝนตกหนักไปจนถึง สิบเก้า นาฬิกา เกิดลมพายุแรงอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วสงบลง แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที ก็เกิดลมพัดแรงอีกระลอก พัดบ้านเรือนพังทลายจนหมด และมีคลื่นใหญ่สูงกว่าระลอกแรก โดยคลื่นยักษ์สูงเท่ากับยอดต้นมะพร้าว กวาดบ้านเรือนลงทะเลหายไป และแม่น้ำปากพนังเอ่อล้นท่วมตัวเมืองภายในเวลาไม่กี่นาที พายุโซนร้อนแฮเรียตส่งผลกระทบต่อ สิบสอง จังหวัดในภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาส มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เก้าร้อยสิบเอ็ด คน สูญหายอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน บาดเจ็บสาหัส สองร้อยห้าสิบสอง คน ผู้คนไร้ที่อยู่อาศัย หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน อาคารบ้านเรือนทั้งจังหวัดพังทั้งหลัง สองหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบหก หลัง ชำรุด ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หลัง โรงเรียนพังเสียหาย สี่ร้อยสามสิบห้า แห่ง สวนยางสวนผลไม้เสียหายประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านต้น สถานที่ราชการ โรงเรียน วัด การไฟฟ้าและสถานีวิทยุตำรวจเสียหายหนัก ต้นไม้โค่นล้มขวางทางนับ สิบ กิโลเมตร รถไฟด่วนสายใต้ต้องหยุดเดินรถ เพราะภูเขาพังทลายทับราง ระหว่างสถานีรถไฟช่องเขากับสถานีรถไฟร่อนพิบูล ประเมินความเสียหายกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งพัน ล้านบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชานุเคราะห์ผู้ประสบวาตภัยในครั้งนี้หลายๆประการ โดยโปรดเกล้าให้อธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ จดทะเบียนตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และพระราชทานเงินจำนวน สาม ล้านบาท และให้วิทยุอาสาพระราชวังดุสิตกระจายข่าวให้ประชาชนร่วมบริจาคกับพระองค์ ส่วนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นกล่าวถึงคนไทยทั้งชาติว่ารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง มีนานาประเทศทั้งอังกฤษ อิตาลี เวียดนาม สวีเดน และสหรัฐอเมริกา ยื่นมือให้ความช่วยเหลือและบริจาคให้กับผู้ประสบภัย เหตุการณ์ครั้งนี้ยังได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องตะลุมพุก มหาวาตภัยล้างแผ่นดิน นำแสดงโดยฉัตรชัยเปล่งพานิช ทันธนากร สิริธรพานิชนก หม่อมราชวงศ์มงคลชายยุคน และพรหมพรยุวเวศ ออกฉายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีกด้วย